เปิดเลขฝาโลงแม่สีดา ด้านริวจิตสัมผัสเคลื่อนไหวแล้วหลังแม่สีดาดับสามวันแต่ไม่มีใครรู้เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยครั้งใหญ่นะคะสำหรับกรณีของการจากไปของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแม่สีดาพัวพิมลหรือว่าแม่สีดาค่ะในวัยอายุเจ็ดสิบปีนะคะหลังพบว่าแม่สีดานั้นนอนเสียชีวิตในลักษณะคว่ำหน้าใกล้กับเตียงนอนภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวซึ่งตามร่างกายนะคะก็ไม่พบบาดแผลค่ะหรือว่าการถูกทำร้ายซึ่งเรื่องนี้ก็คาดว่าแม่สีดานะคะน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง วันและจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะก็ได้พบแม่สีดาค่ะเดินเข้าห้องพักที่อยู่ย่านลาดพร้าวหกสิบสี่ไปตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจากนั้นนะคะแม่สีดาก็ไม่ออกมาจากห้องพักอีกเลยจากนั้นวันที่สิบแปดค่ะช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะคะแม่สีดาก็ยังมีการไลน์ค่ะไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของต่าย สายธารอยู่และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อแม่สีดาได้อีกเลยจนกระทั่งเมื่อวันที่สิบเก้าช่วงประมาณเที่ยงเพื่อนๆนะคะได้ขึ้นมาตามแม่สีดาที่ห้องพักก็พบว่ากุญแจเนี่ยถูกล็อกจากด้านนอกในลักษณะที่ครอบไว้ไม่ให้กุญแจเนี่ยเสียบเข้าไปได้เพื่อนจึงคิดว่าไม่มีใครอยู่ในห้องค่ะและเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาความคืบหน้าเกี่ยวกับการจากไปของแม่สีดาโดยช่วงเช้าทางด้านครอบครัวค่ะได้เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอาลัยนะคะซึ่งทางด้านของนางสาวโอ๊ตลูกสาวของแม่สีดาค่ะได้มีการเปิดเผยทางน้ำตาว่าขณะนี้ยังไม่สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากต้องรอผลชันสูตรจากแพทย์นิติเวชอย่างไรก็ตามแม่สีดาอาศัยอยู่เพียงลำพังในอพาร์ตเมนต์ที่พบร่างไร้ลมหายใจและคาดว่าอาจจากไปด้วยโรคประจำตัวค่ะเนื่องจากอายุเนี่ยของคุณแม่สีดาที่มากขึ้นและสำหรับความตั้งใจของแม่สีดาที่เคยกล่าวไว้บนเวทีรับรางวัลโดยแม่สีดากล่าวว่าต้องการให้นำรางวัลที่ได้รับเนี่ยใส่ไปในโลงศพด้วยและขณะนี้นะคะครอบครัวค่ะก็ยังไม่สามารถเข้าห้องพักของแม่สีดาได้เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แต่มีการยืนยันนะคะว่าจะปฏิบัติตามความตั้งใจของคุณแม่สีดาอย่างแน่นอนทั้งนี้ร่างของแม่สีดาค่ะก็จะถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดพร้าวโดยจะมีพิธีสวดอภิธรรมตามกำหนดและมีกำหนดฌาปนกิจในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผลชันสูตรค่ะเบื้องต้นนะคะจากแพทย์ค่ะมีการระบุแล้วนะคะว่าแม่สีดาเสียชีวิตเพราะระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวและโดยที่วัดลาดพร้าวนะคะทางญาติค่ะได้นำร่างของคุณแม่สีดามาทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาเจ็ดวัดลาดพร้าวในเวลา สิบหกนาฬิกาและตั้งสวดอภิธรรมศพเป็นเวลาสามคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ อ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะและทำพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกานอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเลขฝาโลงของแม่สีดาด้วยซึ่งสามารถมองเห็นได้เป็นตัวเลข เจ็ดสามหก หนึ่งสามหก และ เจ็ดห้าหก ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการมองค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของอีกคนนึงค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือคุณริว จิตสัมผัสค่ะหรือว่าเจ้าของวลีเด็ดในตำนานว่าเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งซึ่งคุณริวนะคะก็เป็นพิธีกรค่ะที่เคยได้เจอเจอทั้งคุณต่าย สายธารแล้วก็เคยได้เจอกับแม่สีดาด้วยนะคะโดยล่าสุดค่ะคุณริวนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังจากแม่สีดาดับสามวันแต่ไม่มีใครรู้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณริวค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์รูปภาพของแม่สีดาค่ะแล้วก็ได้มีการระบุข้อความไว้อาลัยว่าขอส่งแม่ที่น่ารักสู่ภพภูมิที่ดีดีใจที่ครั้งหนึ่งได้พบแม่แม่น่ารักสู้ชีวิตไม่เคยท้อเป็นแบบอย่างที่ดีท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมไว้อาลัยจำนวนมากค่ะและอย่างไรก็ตามนะคะคนในแวดวงการบันเทิงค่ะก็ต่างออกมาแสดงความไว้อาลัยกันอย่างมากมายอาทิคุณตะนารากรนะคะหรือว่าผู้ประกาศข่าวดังค่ะก็ยังได้มีการออกมาโพสต์อาลัยเอาไว้ด้วยโดยได้มีการระบุข้อความว่าอ่านข่าวคุณสีดา พัวพิมลเสียชีวิตอย่างเดียวดายในห้องพักแล้วเศร้าจังสองวันหลังจากเสียชีวิตถึงจะมีกู้ภัยไปเปิดห้องและกู้ภัยคนนั้นก็คือคุณต่าย สายธารซึ่งเป็นกู้ภัยที่พบคุณอ๊อฟลูกชายของเธอที่เสียชีวิตไปหลายปีก่อนขณะที่เรื่องนี้นะคะคุณพจน์อานนท์เองค่ะก็ได้มีการโพสต์อาลัยเช่นเดียวกันในฐานะผู้กำกับเมืองไทยนะคะโดยคุณพจน์อานนท์ค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับแม่ด้วยนะรู้จักแม่มานานแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยคุยกันบ้างแต่ไม่สนิทมากดีใจที่เห็นแม่กลับมาแสดงหนังอีกครั้งหนึ่งและก็เชียร์ให้แม่ได้รางวัลซึ่งปีนี้แม่ทำไว้ดีมากเชียร์แม่แล้วก็อิงฟ้าเนี่ยบอกตรงๆนักแสดงที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ห่วงสวยไม่แอบไปเติมเครื่องสำอางเองแม่ทำไว้ดีมากเชียร์แม่ให้ได้รางวัลจะไม่พูดเสียงดังแม่คงไปเจอกับอ๊อฟแล้วอ๊อฟลูกที่แม่รักมากและเป็นดาราที่หล่อมากในยุคนั้นถึงขนาดมีคนเรียกคีนูรีฟเมืองไทยขอให้แม่ขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์นะแม่ไปอยู่กับลูกชายที่แม่รักเอาอะไรแน่นอนไม่ได้กับชีวิตเลยนะทำดีกันเอาไว้เยอะๆแล้วกันนะอย่างไรก็ตามนะคะคุณต่าย สายธารค่ะต้องบอกว่าเธอนั้นนะคะก็เป็นอดีตแฟนของคุณอ๊อฟอภิชาติและเธอนั้นเนี่ยก็นับถือแม่สีดาเหมือนเป็นแม่ของตัวเธอเองโดยเธอนั้นนะคะได้มีการโพสต์ระบุข้อความหลังเจอการสูญเสียครั้งนี้โดยเธอค่ะมีการระบุข้อความสุดสะเทือนใจว่าขอโทษนะอ๊อฟต่ายดูแลแม่ได้เท่านี้จริงๆฝากอ๊อฟดูแลแม่ต่อนะพร้อมกับอิโมจิร้องไห้ค่ะและสาวต่ายนะคะเธอนั้นค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในบุคคลนะคะที่สวมชุดร่วมกตัญญูเข้ามาร่วมเก็บร่างของแม่สีดาอีกด้วยซึ่งช่วงหนึ่งค่ะก็จะเห็นได้ว่าสาวต่าย สายธารค่ะมีการก้มกราบลาคุณแม่สีดาเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจและเธอนั้นค่ะก็ทำหน้าที่ลูกคนหนึ่งได้อย่างดีที่สุดตลอดระยะเวลาค่ะที่แม่สีดานั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่อีกด้วยและงานนี้นะคะวินาทีโมเมนต์แห่งความประทับใจค่ะของคุณต่าย สายธารที่มีต่อคุณแม่สีดานะคะก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยที่เธอได้มีการโพสต์เอาไว้หลังจากทราบข่าวแม่สีดาเสียชีวิตนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ดุอ่ะ แม่ค่ะ ดุอ่ะทำไมดุอ่ะ อ๋อ เอายัง
ดูใครจ้า
เอายัง เอายัง โอเคนะคะเรื่องในวันนี้นะคะเป็นวันแม่นะคะซึ่งปกติแล้วต่ายก็ทำแบบนี้มาทุกปีตลอดระยะเวลา สิบห้า สิบหก ปีก็ทำแบบนี้มาตลอด วันนี้นะคะต่ายก็จะเป็นตัวแทนของอ๊อฟ อภิชาติ พัวพิมลนะคะซึ่งออฟเนี่ยก็ไปอยู่บนฟ้าแล้ววันนี้ต่ายจะเป็นตัวแทนที่จะมอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่สีดานะคะ ส่วนคุณแม่ก็เป็น ตัวแทน ก็เป็นตัวแทนของแม่ต่ายซึ่งก็อยู่บนสวรรค์แล้วเหมือนกัน ก็ ตอนนี้ออฟกับแม่ต่ายคงได้เจอกันแล้วนะแม่เนาะ ตอนนี้ต่ายก็จะเป็นตัวแทนของออฟแม่ก็เป็นตัวแทน ของแม่หนูขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะแล้วก็อยู่เป็น เป็นแม่ของหนูแบบนี้แล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนหนูด้วย <laughs> อยู่ อยู่เป็นไม่รู้แหละอยู่กับหนูอย่างนี้เป็นนานๆนะแม่ เป็นทุกอย่างของหนูนะตอนนี้หนูก็ไม่มีใครแล้วหนูก็ตัวคนเดียวแล้วก็
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อน
<laughs> หนูก็ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรง รักตัวเองบ้างนะแม่นะอย่ามัวแต่ห่วงคนอื่นแล้วก็ ขอให้แม่อย่าดื้อกินเยอะๆนะแม่ อันเนี้ยหนูว่าพวงมาลัยพวงเนี้ยไม่ได้มาจากหนูนะแต่พวงมาลัยพวงเนี้ยออฟเขาบอกว่าให้เอามาให้แม่นะ โอเคนะคะแม่
ความผูกพันความรัก
อยากให้เห็นเบื้องหลังเลยอะกำลังใจเพียบเลย
ไม่ร้องแม่ไม่ร้องไม่ร้อง จะกี่ปีกี่ปีหนูว่าจะทำแบบนี้แหละแม่ หนูรักแม่นะ หนูรักแม่
แม่ก็รักหนูลูกนะ ไปหยิบไปอย่างเงี้ยนะ ไปอย่างเงี้ยแม่มีก่อน เห็นไหมนี่
หอมด้วย
มีผู้ชายมาทั้งสองคนเลยเนี่ย
หอมหนูเลยยังหอมยัง
แม่ มีผู้ชายมาหาแม่เนี่ยป้อนข้าวให้แม่กินน่ะทั้งคู่เลยเห็นไหม
สัญญาต้องดูแลตัวเองนะ
แม่สัญญานะ ไม่ต้องพาแม่ไปเที่ยวบาร์โฮส
ไม่ไม่ต้องดูแล แม่ต้องดูแลหนูด้วยนะ
ไม่ต้องพาแม่ไปเที่ยวบาร์โฮสอีกนะลูก
อาอาอาไปอยากมีลูกๆอีกหลายคนนะคะ
ครับก็ ดีใจนะวันนี้ได้เจอพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ครับพี่
ครับ
พี่ชาตินี่ปากหวานมากเลย
จริงๆดีใจจริงๆนะที่ได้มาเจอกันนะครับ ขอให้พี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอกันน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเจอกันตลอดเพราะว่ายังไงพี่ก็อยู่ยาว
จ้ะ
ครับผมขอให้สุขภาพร่างกาย
แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปด่วนถ้าอยู่น้อยเดี๋ยวนี่ไม่พาไปบาร์โฮส
เป็นห่วงอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมกระต่าย ดูสิ
แล้วป้อนข้าวด้วยนะป้อนข้าว
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันมามาโลกกับน้อง ให้แม่ให้แม่
เออให้แม่นั่งกับพื้นอ่ะดี
ขอขอขอสักภาพ น่ารักอ่ะ
ต้นถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายเบื้องหลังเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
เอาก็หนูที่ไงหนูกำลังถ่ายอ๋อถ่ายถ่าย หนึ่งสองสาม นะคะ โอเคอ่ะเอาอีกไหม เอาอีกไหม ลองลูกเลย
ได้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งสอง
นี่แหละนี่แหละ
และอย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าวไทยนิวส์ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแม่สีดาด้วยแล้วก็คุณต่าย สายธารด้วยอีกครั้งนะคะและทั้งนี้ค่ะหากในวงการบันเทิงนะคะมีความอัปเดตอย่างไรไทยนิวส์ไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ